ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาร้าขวด ใส่ลงไป 2 ช้อนพอ มานี่ครับ ตามด้วย นางเอกประจำครกพี่น้อง ผงนัว ขออนุญาตพี่น้องบ่ใส่เสื้อเด้อครับ อากาศฮ้อนฮ้อน นี่ผงนัวพี่น้อง อากาศฮ้อนแฮงเลย ประมาณ 40 องศาพุ้นละ คือเบิ่งทรง บัดนี้ก็น้ำปลา ใส่น้ำปลานิดนึง แล้วก็ตู้ถอยนำห่างจะบางจังหวะ นี่พี่น้องผม ตำบักหุ่งสูตรบ้านๆ สูตรพ่อใหญ่ชาย ทำกินกับข้าวงายครับผม มาเด้อพี่น้อง ไผทันได้กินข้าวงาย ใส่น้ำกระเทียมดองนำ มาเด้อกินข้าวกับพ่อใหญ่ชาย น้ำกระเทียมดอง เพิ่มความหอมหวานแซ่บ ไผบ่แซ่บไปหาหมอ สูตรนี้รับรอง ซิมพี่น้องบัด เด็ดๆ พี่น้อง สุดยอด โอ้ พ่อใหญ่ชายตำบ่แซ่บ จักไผสิตำแซ่บแล้วเนาะ <laughs> เว้าแล้วคุย หาว่าคุยอีก <laughs> มามาพี่น้องมากินนำกันบาดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบอนครับผม บ่ายนี่พ่อใหญ่ชายก็สิพามากินข้าวงาย แนวกินมื้อนี้ก็อาหารประจำชาติครับผม อาหารยอดนิยม ตำบักหุ่งครับผม สูตรพ่อใหญ่ชาย ใส่น้ำกระเทียมดองนำ แซ่บๆเผ็ดๆ มามาพี่น้อง หาข้าวมากินนำกันครับผมบัดนี้ มากินข้าวงายนำพ่อใหญ่ชาย อากาศฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนอีหลีพี่น้อง มื้อวานนี่ก็ฝนตก มื้อคืนฝนตก ตกแฮงอยู่แต่ว่าตกบ่โดน คราวเดียว แซ่บพี่น้อง ผักกะบ่มี <laughs> บ่ได้หาผัก ใส่ตำบักหุ่งซะแล้วมื้อนี้ พุ้นน่ะบักพริก เป็นตาย้าน <laughs> แต่ว่าถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บคือว่าล่ะ ไก่ก็อยากนำ มันอยากออกกล้อง นี่แหละครับ นี่แหละพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาพื้นบ้าน ขาดบ่ได้ ตำบักหุ่ง ปะปายาป๊อกป๊อก ของโปรดก็เยอะ คำเขาใหญ่ คือพ่อใหญ่ชายอิ่มไว ใช้เวลากินบ่โดนเด้อพี่น้อง คาวเดียวก็อิ่ม คำเขามันใหญ่โพด แต่บ่ใหญ่ก็บ่สะใจอีก นี่คือจั่งซี้ สิมาเฮ็ดซ้ำนี่ โอ้ย บ่ผ่าน มื้อนี้บ่ได้ไปขายลูกชิ้นพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี่ไปตลาดกับฝนละทาง ลบมากับฝนละทาง ฝนตกห่ำโอ้ย เอา บ่ได้ไปขายก็บ่เป็นหยัง อื่นจั่งขาย มา มาพี่น้องแซ่บๆ นำกันครับผม เผ็ด เครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บ คำสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิเวิร์ดกอง พูดเลย ฟ้าฮ้องตุ้ม แม่ทุ่มลักไก่ แม่ไม้ดกขน แม่โตนคั่วขี้ แม่มีเป็นผู้อ่อม แม่ตอมเป็นผู้จ้ำ คำเขาคอบักตูม <laughs> แซ่บ เผ็ด ครับ ขอบคุณพี่น้องเบิดสมองสุวรรณครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายกินข้าวกับตำบักหุ่งครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเด้อครับ กระดิ่ง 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 กิ้ง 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 นั่นล่ะ กดโลด อย่าลืมกดกระดิ่งนำ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เผ็ดละครับ เผ็ดละครับ